で、さまざまなサービスを提供しています。
เข้ามาก็จะมีตู้เย็น
なお、sriracha の人々の生活を反映した
มีไมโครเวฟ
されたモダンなスタイルでデザインされており、
มีแก้ว มีน้ำมีกาน้ำ
すべてのメニューはおしゃれ
มีเครื่องซักผ้าด้วยนะคะ
ของที่ชาร์จแบต
มีซิงค์ล้างจาน มีเตาทำกับข้าว
sriracha の空や海の景色を眺め、自然に囲まれてリラックスすることの喜びを感じるため、インドビーチスタイルがデザインされました。
ข้างในก็มีช้อน อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะ ถังขยะ
sriracha の海を眺めながら
ต่อมาเป็นห้องน้ำ
設備の点にパノラ
มีอ่างอาบน้ำ เฮ้ยเปิดเองอัตโนมัติมากเลย มีหน้าคนนอนเยอะมากเลยเนาะ นี่ เลิศมากนะคะโรงแรมนี้
シーシャン島の植物パノラマビューで朝の活力を感じられます。
มีโซฟาด้วย กระจก